สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีโปรดีๆ ปังๆ มาให้คุณลูกค้ากันนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็น connector แบรนด์ Weipu ค่ะ เป็นรุ่น SP Series ค่ะ ซึ่งเป็นขั้วต่อทางไฟฟ้ารูปแบบทรงกลมนะคะ แบบนี้นะคะ และเป็นอุปกรณ์ connector เชื่อมต่อวงจรไฟฟ้านะคะ ทั้งในด้านเครื่องจักรต่างๆ ในทุกอุตสาหกรรมกันเลยค่ะ ซึ่งรุ่น SP Series ตัวนี้ของเรานะคะ protect น้ำ protect ฝุ่นได้ถึง IP หกสิบแปด กันเลยค่ะ มีจำนวน pin ตั้งแต่ สอง ถึง ยี่สิบหก pin ค่ะ และเหมาะอย่างยิ่งนะคะกับการใช้งานทางด้านเครื่องจักรพลังงาน พลังงานไฟฟ้า การสื่อสาร วิศวกรรม และระบบอัตโนมัติค่ะค่ะ และวันนี้เองนะคะ เราก็มีโปรโมชั่นราคาพิเศษนะคะ เริ่มต้นเพียงตัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ และหากมีลูกค้าท่านใดสนใจหรือมีความต้องการใช้งานกันนะคะ สามารถยกหูกริ๊งกร๊างหาบริษัทไทแทน เอนจิเนียริ่งตามข้อมูลด้านล่างนี้กันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ